สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูข้าวผัดปลาสลิดมานำเสนอ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำมาจากของเหลือที่ทานไม่หมดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวย ปลาสลิดแดดเดียวทอด มีอ้อยจึงนำมาทำเป็นข้าวผัดให้ออกมาเป็นอาหารจานเดียวที่ดูน่ารับประทาน อร่อยและมีประโยชน์นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีข้าวสวย สามร้อย กรัม มีอ้อยใช้ข้าวหอมนะคะ ปลาสลิดแดดเดียวทอด สอง ตัว มะม่วงสับปริมาณแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบ ไข่ไก่ สอง ฟอง น้ำมันหมู สอง ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหวานเค็ม หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา ถั่วฝักยาวหั่น สอง ช้อนโต๊ะ แครอทหั่นเต๋า สอง ช้อนโต๊ะ พริกแดงจินดา สาม เม็ดหั่น ต้นหอมหั่น สอง ช้อนโต๊ะ ผักข้างเคียงนะคะ แตงกวาและต้นหอมปริมาณแล้วแต่ชอบค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากการแกะเนื้อปลาสลิดทอดแดดเดียวนะคะ ฉีกให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ มีอ้อยจะเอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วมีอ้อยนำไปทำข้าวผัด เวลารับประทานอาจทำให้ก้างติดคอได้ค่ะ เมื่อแกะเนื้อปลาสลิดทอดแดดเดียวจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พักทิ้งไว้ค่ะ มีอ้อยจะมาตอกไข่สองฟองใส่ในชามนะคะ ที่มีอ้อยตอกไข่ใส่ในชามเพื่อป้องกันการเจอไข่เสียก่อนนำไปลงในกระทะนะคะ หลังจากที่ตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยพักทิ้งไว้ มีอ้อยจะตั้งกระทะโดยใช้ไฟกลาง หลังจากที่กระทะเริ่มร้อนแล้ว มีอ้อยใส่น้ำมันหมูสองช้อนโต๊ะลงไป พอน้ำมันหมูร้อน มีอ้อยใส่กระเทียมสับสองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดกระเทียมค่ะ ให้กระเทียมสุกและมีกลิ่นหอมจนเป็นสีเหลืองทองเลยค่ะ เมื่อผัดกระเทียมได้เป็นสีเหลืองทองตามภาพในวิดีโอแล้วนะคะ ใส่เนื้อปลาสลิดทอดแดดเดียวที่ทำการแกะเมื่อสักครู่นะคะ ลงไปและผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ผัดจนส่วนผสมทั้งสามอย่างมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากที่ผัดส่วนผสมของปลาสลิด น้ำมันหมูและกระเทียมจนมีกลิ่นหอมเข้ากันดีแล้วนะคะ มีอ้อยเติมไข่สองฟองลงไปและทำการผัดไข่นะคะให้สุก แต่ไม่ต้องผัดไข่ให้สุกมากนะคะ เมื่อมีอ้อยผัดไข่ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ มีอ้อยเติมพริกแดงจินดา สาม เม็ดหั่นลงไป และตามด้วยข้าวสวยที่เป็นข้าวหอมนะคะ สามร้อย กรัม ถ้าหากท่านผู้ชมชอบทานเผ็ดสามารถเพิ่มเติมพริกแดงจินดาได้ตามใจชอบเลยค่ะ และมีอ้อยทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่ผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว มีอ้อยเติมแครอทหั่นเต๋า สองช้อนโต๊ะลงไป ถั่วฝักยาวหั่น สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหวานเค็ม หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าแครอทและถั่วฝักยาวสุกค่ะ เมื่อผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจนถั่วฝักยาวและแครอทหั่นเต๋าสุกนะคะ มีอ้อยเติมต้นหอมหั่น สองช้อนโต๊ะลงไป หลังจากที่เติมต้นหอมหั่นลงไปนะคะ มีอ้อยปิดไฟค่ะ และทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ทานคู่กับมะม่วงซอย ผักแอมที่เป็นแตงกวาและต้นหอม พร้อมกับพริกน้ำปลากระเทียมนะคะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ